เติมพลังสักหน่อย
นี่ โอ้โหไม่ไขว้แขนกันจริงๆเหรอไม่ไขว้แขนซะหน่อยเหรอ
ขอโทษค่ะ
ชนเหรอ
อ่ะเชิญเชิญเชิญ
เออ ลูกค้าบอกว่าถ้าไขว้แขนอะจะจ้างต่ออีก5 ปีเลย
เฮ้ยควายหน่อย
ลูกค้าบอกถ้าไขว้แขน อะ
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย พอต่อ5 ปี
ลูกค้าบุมขอโทษนะคะ แต่ลูกค้าจะได้ภาพที่น่ารักมาก อันนี้ คุณต้องอย่างนี้อย่างนี้ นี่อีก5 ปีต่อ พี่บูมหลบหน่อย เศร้าปะ
ยังมียังมี ยังมียังมี
ยังมียังมีสดชื่นไหม
สดชื่น อร่อย อร่อยอ่ะซ่า
ปล่อยได้แล้วดื่มเสร็จแล้วนี่ทำไมไม่ปล่อยอะ ทำไมไม่ปล่อยอะคะ
ก็อบอุ่นดีน่ะ
ฉันมาทำอะไร
ไม่อยาก
ที่
พี่เขาล้มลงขึ้นมาจะทำยังไง
อ๋อ ต้องประคับประคองกันไว้เพราะว่าตอนนี้คุณ
ใช่
boost energy แบบเต็มที่แล้วกับ Ready นะคะขอเสียงปรบมือให้หลิงออมด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ